ที่ร้านอาหารชื่อ Moon Lake House นะครับในสหรัฐอเมริกาเขาก็จะมีบริการเมนูมันฝรั่งของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นมันฝรั่งทอดที่มีลักษณะค่อนข้างจะ บางแต่ก็ไม่ได้บางมากนะครับในวันหนึ่งนะครับก็มีลูกค้าสั่งซึ่งวันนั้นเนี่ยคนครัวก็คือนายจอชครัมก็ได้ทำออกไปให้ปรากฏว่าลูกค้าก็บ่นครับ complain มาว่ามันฝรั่งที่เขาหั่นมาเนี่ยมันมีลักษณะที่หนาไปในที่สุดนายจอชครัมก็ได้แก้ไขให้ลูกค้านะครับออกไปถึง 2-3 เที่ยวออกไปแล้วลูกค้าก็ยังบ่นไม่พอใจบอกว่าหนาไปอีกในที่สุดครับเขาตัดสินใจที่จะประชดโดยที่ว่าใช้มีดเนี่ยสไลด์มันฝรั่งบางๆแล้วก็นำไปทอดในน้ำมันที่อุณหภูมิไม่สูงเพื่อให้กรอบและก็แข็งแถมโรยเกลือลงไปเยอะๆปรากฏว่าลูกค้าติดใจครับและนั่นก็คือที่มาของเมนูโปเตโต้ชิพ หัวใจของความกรอบนะครับจะต้องอยู่ที่เราจะต้องล้างตัวแป้งที่ติดอยู่บนมันออกให้หมดนะครับใช้แป้งขัดเบาๆนะครับถ้าเกิดเราอยู่เมืองนอกเนี่ยครับฝรั่งเขา มันฝรั่งเขาจะมีหลายพันธุ์มากนะฮะบางพันธุ์ก็เหมาะกับทอดเฟรนช์ฟรายมันบดนะฮะเนื้อมันจะคนละอย่างแต่เราอยู่บ้านเราใช้อย่างนี้ครับมันฝรั่งที่เราหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปใช้ได้ครับ เสร็จแล้วนะฮะหาที่สไลด์ครับผม มันก็จะมีส่วนที่เนี่ยนะฮะน้ำมันขุ่นๆครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะแป้งนะครับ เราล้างสัก 2-3 รอบครับล้างจนน้ำมีลักษณะใสที่สุด เท่าที่เราทำได้นะครับ หลังจากมันของเรานะฮะใสดีแล้วนะครับอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ1 ลิตรเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปฮะ แล้วก็นำลงไปแช่นะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยจะทำให้มันของเราเนี่ยมีความกรอบครับเวลาที่นำไปทอดครับเราแช่เป็นเวลาทั้งหมด1 ชั่วโมงครับ เราแช่มันฝรั่งของเราไว้แล้วเราต้องซับให้แห้งก่อนนำไปทอดนะฮะ ระหว่างนี้นะฮะผมก็ตั้งน้ำมันไว้นะครับผมใช้น้ำมันอุณหภูมิอยู่ที่150 องศาครับ สำหรับรสชาตินะครับเราจะมีรส เปรี้ยวๆนิดนึงจากน้ำส้มสายชูที่เหลือเนี่ยครับปรุงรสด้วยเกลือครับเกลือที่ผมใช้เนี่ยเป็น sea salt นะฮะ sea salt เวลาทานแล้วก็จะมีประโยชน์ เราบีบลงในถ้วยครับผมผสมไว้ก่อนเลยนะฮะ ปาปริก้านี่เขาก็จะเป็นพริกป่นนะฮะแต่จะเป็นพริกป่นในลักษณะที่ เหมือนพริกหยวกนะฮะลูกจะใหญ่จะไม่ได้มีความเผ็ดมากนะครับแต่จะมีกลิ่นหอมเป็นหลักเอาแล้วละน้ำมันได้แล้วครับผม เราไม่ต้องใส่มันลงไปทีนึงให้เต็มหม้อนะครับ หลังจากที่เราใส่มันลงไปอุณหภูมิก็จะตกลงนิดนึงนะครับค่อยๆทอดไปเรื่อยๆครับจากตัวฟองอากาศของน้ำมันเนี่ย ค่อนข้างใหญ่และค่อนข้างเยอะนะครับเวลาที่เขากรอบฟองอากาศจะนิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ค่อยๆหายไปเราใช้เวลาในการทอดทั้งหมดของผมเนี่ยผมทอดอยู่ประมาณ 8-10 นาทีครับ เห็นไหมฮะมันของผมสียังสวยอยู่นะครับไม่เข้มแต่น้ำมันนิ่งละกรอบแล้วครับผม เราตักขึ้นจากน้ำมันนะฮะ เวลาที่เราโรยเกลือปาปริก้านะฮะต้องโรยตอนที่อุ่นๆอยู่นะครับไม่งั้นจะไม่ติดฮะ การที่เราทอดด้วยน้ำมันที่ไม่ร้อนนะครับข้อดีก็คือว่าเขาจะกรอบนานครับคุณผู้ชมพักให้เย็นๆสามารถเก็บไว้ในโหลสูญญากาศรับประทานได้ 2-3 วันเลยครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟให้รับประทานแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูอร่อยๆที่เรานิยมกันนะฮะซึ่งเกิดจากการประชดประชันของนายจอร์จครัมและนี่ก็คือ Potato Chip ครับ ชาว YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับสำหรับคนที่ใช้เดสก์ท็อปนะครับก็กดบนหน้าจอปุ่ม subscribe ได้เลยแต่สำหรับคนที่ใช้มือถือปุ่มของเราอยู่ข้างล่างนี่เองครับ